แม่อาจจะดูผิดไปอ่ะ มุมมองมันอาจจะไม่ดี ลืมลืมมันซะเถอะลูก
นางดาวมันกอดคุณทยาเหรอคะวันไม่ยอมนะคะคุณแม่วันไม่ยอมจริงๆด้วย นางอิงไปสักคนหนึ่ง อีกคนใกล้ตัวกลับเป็นซะเอง แมวขโมย นี่มันคงหวังจะฮุบปลาย่างนะสิคะ
มุมมองมันอาจจะไม่ดี ลืมลืมมันซะเถอะลูก
นางดาวมันกอดคุณทยาเหรอคะวันไม่ยอมนะคะคุณแม่วันไม่ยอมจริงๆด้วย นางอิงไปสักคนหนึ่ง อีกคนใกล้ตัวกลับเป็นซะเอง แมวขโมย นี่มันคงหวังจะฮุบปลาย่างนะสิคะ ไม่ได้ค่ะกูจะต้องไปตบสั่งสอนมัน
ลูกวันเท่าที่ผ่านมาน่ะลูกก็เสียคะแนนนิยมจากคุณทยาไปตั้งเยอะแล้วนะลูกถ้าลูกขืนไม่มีเรื่องกับแม่ดาวอะไรนี่อีกอ่ะคะแนนที่ตกไปศูนย์น่ะแม่ว่ามันจะต้องติดลบอีกแน่ๆเลย
ไม่น่าเอามันมาเลย ไม่น่าเลยจริงๆเจ็บใจนะ
วันจ้า จ้างให้อ่ะคุณทยาก็ไม่เล่นด้วยกับมันหรอกลูก แม่ไม่ได้ปากจัดนะถ้าทางแม่คนนี้แต่งเนื้อแต่งตัวโสเภณีบ้านเราดีๆนี่เองอ่ะแม่ไม่อยากจะพูด
ไม่เป็นไรค่ะคุณทยาให้ดาวบริการเองดีกว่านะคะเอากี่ซองดีคะ
ซองเดียวก็พอแล้วครับขอบคุณมากฮะ
<laughs> แหมดีจังเลยนะคะ นานๆทีดาวจะเจอผู้ชายควบคุมน้ำหนักทีหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่ดีจังเลยค่ะ
<laughs> ผมไม่ได้ควบคุมอะไรมากมายหรอกฮะเพียงแต่กาแฟเนี่ย กินหวานมากมันไม่ดีนะมันมันจะเลี่ยนนะ
ขอบคุณค่ะคุณทยาค่ะสะใจจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผมเรื่องอะไรฮะเนี่ย เฮ้ย
คุณเนี่ยนะคะน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะแนบเนียนสุภาพบุรุษ เลี่ยน
เอ๊ะหนูดาวจ๊ะ เห็นหนูบอกว่าหนูจะเลยไปเท็กซัสเลยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ถ้าดาวไปคุณทยาเขาก็คงไปด้วยค่ะ
ผมคงไม่ไปหรอกครับยังไงเชิญคุณดาวไปตามสบายเลยแล้วกัน
แหมไปแค่สองวันเองนะคะคุณทยา
นี่คุณทยาเขาไล่แล้วเธอยังไม่รู้สึกอีกเหรอ
เอ๊ะวันนี่คุณทยาเขายังไม่ได้พูดอะไรสักคำเธอเหมาเองทั้งนั้นน่ะ
ไม่ว่าฉันจะเป็นคนเหมาหรือว่าใครเป็นคนเหมา คำตอบก็คือเธอไปได้แล้ว
เฮ้ย ผมว่าพวกเรารีบกินกาแฟดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วไม่อร่อยจะได้รีบไปกันด้วย
นี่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 
อะไรนะวาน
เธอนี่ทำเกินไปแล้วนะดาว
อ๋อ เกินไปเหรอ ตายละฉันยังไม่ทันได้วัดรอบอกคุณทยาเลยว่ากี่นิ้วแค่นี้เธอก็ว่าฉันทำเกินไปแล้วเหรอ
นี่ เธอใส่หัวไปได้แล้วนะ ไม่อย่างนั้นเธอกับฉันได้เห็นดีกันแน่
ตายแล้วจะมาไล่กันง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงจ๊ะ เธอเป็นคนชวนฉันมานะ อย่าลืมสิ
ก็เพราะว่าฉันเป็นคนชวนเธอมานะสิฉันถึงต้องเป็นคนไล่เธอไปไง กลับไปลงหลุมของเธอได้แล้ว
เสียใจ ฉันไม่กลับ แล้วฉันก็พบรักแล้วด้วย คุณทยานี่หล่อชะมัดเลยนะ
เธอนี่มันร้ายกว่านางอินซะอีกนะ
ก็แง่ล่ะ แล้วฉันก็ว่าคุณทยาเขาชอบฉันมากกว่าเธอแล้วก็นางอินทุออนนั่นอีกด้วย
ดาว สวยจังเลยค่ะคุณพยา ดูตึกตรงนั้นสิคะสวยจังเลยนั่นตึกอะไรคะคุณพยา
ตึกไหนฮะ
นั่นค่ะแหลมเปียบเลยนะคะ
พวกบริษัทประกันเขาหุ้นกันทำอยู่
อะไรคะไม่บอกไม่รู้นะคะนี่
ครับ
สวยเลย
คุณทยาคะ
ฮะ
ตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ โรแมนติกดีด้วยคุณทยาถ่ายรูปให้ดาวหน่อยสิคะ
เอาสิครับ
อย่าเลยค่ะคุณทยาค่ะ เออ วันน่ะชอบวิวตรงนี้มากเลยนะคะเอาเป็นว่าคุณทยาถ่ายให้วันกับคุณแม่ก่อนนะคะคุณพ่อมาถ่ายรูปแล้วค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ถ้างั้นผมว่าคุณดาวเข้ามาถ่ายรวมหมู่เลยนะฮะจะได้ทีเดียวจบไปเลยดีไหมครับเชิญเลยครับ
ไม่ค่ะ
อ้าว
อุ๊ย ปากยื่นไปหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบมาต้องลองไปล้างดูก่อน
คุณทยาคะคุณทยาถ่ายดีๆสิคะ ถ่ายรูปวันกับคุณแม่ก่อนนะคะมาค่ะคุณแม่
มาสิฮะ
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายสิคะ
เอาฟิล์มมันอยากจะหมดพอดีเลยฮะ งั้นเดี๋ยว ผมไปเอาฟิล์มจากตรงนั้นมาให้แล้วกันนะครับ
เร็วๆนะคะคุณทยา
เรื่องราวหัวใจ ไม่เคยสิ้นสุด ตราบใดโลกไม่ยอมหยุดสร้างความรัก ถักทอสายใย ผูกพันหัวใจ ไม่มีใคร หลีกหนีความรักได้เลย หากมีหัวใจ ให้ใคร สักคน อาจสับสนแรกเริ่มบนทางสายใหม่ เรื่องราวหัวใจ มากมายวกวน ต้องยอมทน หากคิดมีรักสักครา ดัง เส้นทางความฝัน ไม้เดือนดารา บนฟ้ามาครอบครอง หากเป็น
ดูสิคะลูกวันสนุกใหญ่เลยค่ะ
ดังใจหมาย
น่ารักจริงๆค่ะลูกคนนี้ สงสัยจะชอบที่นี่มากแล้วล่ะค่ะวันหลังนะคะต้องรบกวนคุณทยาให้พามาที่นี่บ่อยๆเลยค่ะเวลาที่คุณทยามาติดต่องานที่นี่นะคะ
ความจริงมาคนเดียวก็ได้นี่ฮะเพราะบ้านพักผมก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว
อยู่กรุงเทพนะคะสุขภาพจิตเสียจริงๆเลยค่ะไหนจะคนไหนจะงาน ที่นี่อากาศดีจริงๆนะคะคุณทยาเห็นไหมคะลูกวันนะแก้มแดงแดงยังกับลูกครึ่งนะคะ
ครับ
<laughs> เมื่อกี้นะคะป้าได้ยินฝรั่งเขาคุยกันเขาว่าลูกวันเนี่ยเป็นดาราหนังอะไรนี่แหละค่ะ <laughs> ลูกวันเด่นมากจริงๆเลยนะคะคุณทยา
ครับ
แหม พอเทียบกับหนูดาวเลยนะคะ หนูดาวนี่กลายเป็นเด็กกระโปโลไปเลยค่ะ
อ๋อฮะ
เอ๊ะ คุณทยาคะ เมื่อไหร่เนี่ย คุณทยาจะมาสู่ขอลูกวันดีล่ะคะ มั่นไว้ก่อนก็ดีนะคะ ลูกวันน่ะรักคุณทยามากๆค่ะ เนี่ยแหมป้าไม่พูดยังไงอ่ะ ป้าไม่ได้ยัดเยียดลูกสาวให้นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ถือเอง เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ คุณค่ะ
เรื่องราวหัวใจ ไม่